อยากจะไปโลตัสอยากจะไปบิ๊กซีตอนนี้ผมอยู่โลตัสนะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก เหมือนว่าตอนตะกี้ผมเห็นว่าสกายวอล์กเปิดแล้วดูซิก็เปิดถึงไหนแล้วไปออกไปข้างนอกกัน นี่คือหน้าโลตัสนะครับซึ่งมีสกายวอล์กเชื่อมอยู่นะไป เราไปกันนี่คือเดินออกมาทางนี้นะ แล้วเราก็จะเห็นเดอะมอลล์ฝั่งตรงข้ามแดงๆนะครับ นี่ถ้าจะไปสกายวอล์กเดินเข้าทางนี้เลย นี่มีทางเข้านะครับผมของโลตัส นี่โอ้โห สุดยอดสวยงามเลยครับสกายวอล์กแต่หันไปดูข้างหลังหน่อยนะ นี่ปกติตรงนี้มีบันไดเลื่อนนะที่เขาขึ้นเข้าโลตัสนะครับนี่ตรงนี้เข้าโลตัสนะครับผม นี่ เราก็จะเห็นวิวโลตัสตรงนี้นะแล้วก็ สะพานข้ามแยกบางกะปิและก็รถไฟฟ้านะ นี่เดินมาทางนี้ ส่วนฝั่งนี้นะฮะถ้าหันไปเราก็จะเห็นเดอะมอลล์นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นก็ที่น้อมจิตนั่นรถติดยาวเลยครั้งนี้ นี่ เชื่อมเข้าสกายวอล์กจากหน้าโลตัสนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเปิดถึงไหนแล้วซึ่งผมก็ไม่ได้มาตลาดบางกะปินานแล้วนะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับพอมาถึงอ้าวตอนนี้สกายวอล์กเปิดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปทางขวาก่อนนะไปทางตรงหน้าเดอะมอลล์ก่อน เดินไปทางนี้นะ นี่ โอ้โห ซึ่งก่อนหน้านี้หน้าเดอะมอลล์ก็เปิดช่วงตรงกลางนะไปที่จะไปเชื่อมกับ สถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับ ซึ่งถ้าเดินไปทางนี้ที่ไปหน้าเดอะมอลล์นะครับก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินั่นเอง นี่ ซึ่งสกายวอล์กก็จะมีแบบ ขึ้นสูงบ้างลงต่ำบ้างนี่ตรงนี้ลาดเอียงลงนะ ซึ่งคนก็เดินดีๆนะ ถ้าลื่นๆนี่ปลีดล้มเลย จะปลีดล้มได้นะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปทางนี้ถ้าใครจะไปท่าเรือก็เข้าทางเดอะมอลล์ได้นะไปลงข้างหลังก็จะเป็นท่าเรือบางกะปินะ หรือไปฝั่งนี้ก็ไปน้อมจิตนะครับผม นี่ ตรงจุดเดิมนะครับที่เขาเปิดครับ เนี่ยจะเดินข้ามนี่ตรงนี้ แหละครับจุดเดิมนะครับ ที่เขาเปิดนะครับ เนี่ยครับที่เปิดเชื่อม ครั้งก่อนนะครับที่ผมมาถ่ายนะครับ ก็ตรงนี้ครับตรงข้ามน้อมจิตนั่นเองไป ฝั่งนี้เราไปกันแล้วเราไปฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งที่ไปสำนักงานเขตบางกะปินะครับบอกว่าฝั่งนี้ นะครับมีเขียนอยู่เชื่อมรถไฟฟ้านะครับ ซึ่ง อันต่อไปที่เปิดก็คือไปเชื่อมสำนักงานเขตบางกะปินั่นเอง สะพานเดินเปิดใช้งานนี่ 7 นาฬิกาไป9โลตัสเนี่ย ถึง 22 นาฬิกา ไปกัน เมื่อตะกี้ผมมาจากโลตัสนะแล้วก็เดินมานิดหนึ่งเดินกลับมานะครับเพื่อจะให้มาเห็นว่าเนี่ยเมื่อก่อนก็เปิดตรงนั้นนะ นี่จะปาดะแหวาย ซึ่งตรงนี้เราก็จะเดินตรงไปได้เลย ซึ่งผมก็เพิ่งเดินครั้งแรกนะครับจุดนี้ที่เขาเปิดนะครับ โอ้สุดยอดเลย ไปดูกันว่าเขาเปิดไปถึงไหนนะผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเข้าตรงที่ลำสาลีด้วยหรือเปล่าหรือแค่ตรงไปตรงหน้าเขตบางกะปิอย่างเดียวนะ นี่เขามีป้ายบอกด้วยว่า เลี้ยวเข้าโลตัสนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็เลี้ยวเข้าโลตัสนะครับผม เนี่ยมีป้ายบอกเรียบร้อยเลยไม่ต้องกลัวหลงนะครับ นี่ มีป้ายบอกว่าเข้าโลตัสนะครับผม ตรงนี้ ไปต่อนะครับผม ไป ตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดเอียงนะเดินเดินก็ระวังหน่อยนะ ซึ่งทางก็ไม่ได้เสมอนะมีขึ้นมีลงนะครับผม จะมีเด็กน้อยด้วย ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมมอสวีทนะฮะ ใต้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลตัสเมเจอร์ของโลตัสนะ ซึ่งใครที่อยากมาเดินสกายวอล์ก ก็มากันได้นะ ก็เปิดเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปยาวๆเลยซึ่งตอนนี้โล่งนะคนไม่ค่อยเดินนะ นี่ ไป ซึ่งจุดหนึ่งนะที่ผมอยากจะเห็นมากที่สุดเลยตรงนี้ครับ ตรงที่ผมสงสัยเนี่ยครับ ที่เป็นสวนป่านี้มันคืออะไรครับเนี่ยที่หลายไร่เลยนะเป็นสวนป่าตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยครับ ซึ่งเมื่อเราเดินสกายวอล์กเราก็จะเห็นมุมข้างล่างนะ เป็นสวนป่าจริงๆนะคล้ายกับป่าสมัยก่อนที่ตอนผมอยู่ต่างจังหวัดป่าแบบนี้เลย เข้าไปยิงนก โอ้โหเนี่ย มีต้นไม้แบบนานาพันธุ์นะเหมือนป่าดงดิบดิบชื้นเลยครับผม เนี่ยรู้ที่ของใครนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ น่าจะมีงูหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ นี่ ดูเงียบๆนะไม่ค่อยมีคนไฟก็ไม่ค่อยเปิดหรือก็จะเปิดตอนเย็นๆก็ไม่รู้ เป็นก็ไฟก็เป็นแบบไฟนีออนธรรมดานะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ อยู่ใต้ สะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง นี่ครับ หลอดไฟนะครับ ก็เป็นแบบหลอดไฟธรรมดาเลยแบบไฟนีออนนะฮะแต่เวลาเปิดกลางคืนไม่รู้จะสวยหรือเปล่า ความจริงน่าจะทำไฟแบบสวยๆหน่อยเนาะ แต่เป็นหลอดไฟนีออนก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าไม่มีไฟแต่ไม่รู้ก็เปิดตอนกี่โมง เปิดกี่โมงนี่ไง นี่ไงทางเข้า ตรงนี้ครับผมเนี่ยที่เป็นสวนครับทางเข้า แบบนี้ครับผม ก็ไม่รู้เนาะ นี่ สวนลุงนี่เขียนอยู่สวนลุงสงบนะครับผม เขียนอยู่ครับสวนลุงสงบครับ ที่สุดว่าชิวกระบาดกระกดสาเบาหยาด ไปต่อครับ ซึ่งพื้นก็ยังสะอาดอยู่นะ ซึ่งเขาคงจะไม่ให้ ขอทานมา แบบนี้นะครับผมมานั่งแบบขอทานนะฮะ แต่อนาคตก็ไม่รู้จะขายพวงมาลัยหรือเปล่ารักษาความสะอาดกันด้วยก็บอก แน่ ตรงนี้ก็จะถึงแล้วนี่ ฝั่งนี้ก็เป็น ตลาดบางกะปินะครับผม ซึ่งเดินมาสักระยะยังไม่มีทางลงเลยนะครับผม นี่ตลาดบางกะปิและตรงนี้ก็เป็นลานสกายวอล์กนะครับที่ เราเห็นกันอยู่ซึ่งตอนนี้ เข้าไปดูสิครับว่าเป็นยังไงนี่คือลานสกายวอล์กจุดแรกนะครับผม ซึ่งตรงนี้เขาทำแบบโค้งแบบ curve นะครับผม นี่ซึ่งเขายังตกแต่งไม่เสร็จเลยนะ นี่ทางเข้า นี่ แบบนี้เลยนี่ตรงนี้น่าจะเป็นสวนนะน่าจะเป็นปลูกต้นไม้อยู่หรือเปล่าตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงกลาง แล้วตรงโน้นก็ เป็นที่นั่งนะครับมีที่นั่งด้วยนะครับผม นี่ที่นั่งครับ ซึ่งข้างบนเราก็จะ เห็นตรงสะพานข้ามแยกบางกะปิหน่อยๆนี่ที่นั่งครับ แบบนี้เลยครับสีดำสวยๆเลย แล้วนี้น่าเป็นต้นไม้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดที่ไป สถานีลำสาลีนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับผมเพื่อไปเชื่อมกับอะไรเหรอครับ ไปเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับสถานีแยกลำสาลีนั่นเองไปทางนี้เลยซึ่งจะลงก่อนถึงทางแยกนะครับผมเคยพาไปดูแล้วนะครับ นี่ครับผม สวยเลยครับผม และตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับลงที่สะพานลอยเก่านะครับซึ่งข้างในก็จะเป็นถนนศรีนครินทร์นั่นเองนะครับผม นี่แหละครับ ก็ลงตรงนั้นเลย จุดแรกก็จะลงไป ตลาดบางกะปิได้แล้วก็เดินตรงไปเลยก็ไปลงตรงแยกลำสาลีต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นเอง นี่ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ไปตรงนี้ก็ยังไม่มีทางลงนะ ไปจุดต่อไปครับผม ซึ่งตรงกลางนี้จะปิดนะเราต้องเลี้ยวนะครับไปทางนู้นกับทางนี้นะครับผม ต้องเลี้ยวมาทางนี้ครับ นี่แล้วก็เดินเลี้ยวหน่อยหนึ่ง ไปทางนี้ครับซึ่งก็ยังตกแต่งไม่เสร็จนะแต่ก็เปิดให้ใช้งานแล้วนะครับนี่ก็มีบอกว่าเดินชิดซ้ายชิดขวาด้วยนะ ตอนนี้พื้นกำลัง เปียกอยู่เดินต่อไปตรงนี้จะเป็นทางลาดนะ ลาดลงนะครับใครที่นั่งรถเข็นก็ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลื่นลงมานะครับผม เนี่ยหันไปดูหน่อยนะครับผม นี่ มันก็จะเป็นทางลาดหน่อยๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะตรงตลาดบางกะปิแล้วครับโน่นเห็นไหมตลาดบางกะปิยาวเลยครับผม ว้าว สุดยอด มีฝรั่งมาเดินนะซึ่งมีนัก ท่องเที่ยวชาวจีนเยอะเลยนะตรงนี้ โน่นมีคนมาถ่ายคลิปด้วยข้างหน้านะ ไม่รู้ช่องไหนนะ น่ะมีภาคมีเพิกด้วยเดินต่อไปนะครับผม เราก็เดินกันต่อไฟเปิดแล้วสุดยอดเดินไฟนี่ก็เปิดแบบนี้เลย หันไปด้วยสิ ซึ่งก็เปิดเวลานี้นะครับผมเนี่ย ไฟเปิดแล้วครับผม ไปต่อครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำแน่เลยยังทำไม่เสร็จนะแต่ก็เปิดให้คนใช้งานก่อน เพราะว่าคงจะมีกำหนด แล้วเปิดแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นชุมชนสองข้างทางนะสวยเลยนะซึ่งตรงโน้นก็จะไปตรง สถานีเอ้ยไม่ใช่ ท่าเรือบางกะปินั่นเอง ซึ่งใครจะไปท่าเรือบางกะปิก็ลงสะพานลอยหน้า พันทิพย์ได้เลย ซึ่งตอนนี้ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะ แต่ก็ใช้งานแล้วล่ะ เดินได้แล้ว ไฟก็ติดแล้ว ไฟก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับผม นี่ ซึ่งข้างหน้าเราก็จะเป็น พันทิพย์นะครับผม ไม่อยากจะไปพันทิพย์แน่นอนนี่พันทิพย์ เดี๋ยวก็จะพัฒนานะครับ ให้แบบแลมแฉลมจำวับนะครับผมพันทิพย์ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นโรงแรมนะครับเป็น นักท่องเที่ยวชาวจีนมาพักกันเยอะนะครับ ผมเคยเห็นเดินตลาดบางกะปิช่องจังช่องจังช่องจังนะฮะ นี่ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบร้านนะร้านถ่ายรูปแล้วก็ร้านเสริมสวยซื้ออุปกรณ์เสริมสวยนะครับ ตัดผมอะไรเนี่ยเขามีอุปกรณ์เยอะแยะเก้าอี้อะไรเนี่ย ซึ่งร้านที่มาก็มาหาแถวนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งก็มาซื้อแถวนี้แหละ นี่ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องไหนก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็บรรยายอยู่นะครับผม นี่เดินไปตลาดสด123แล้วก็เกตบางกะปินะเขาชี้ให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องกลัวหลงนะ นี่อนาคตไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะตรงนี้ของ พันทิพย์นะฮะ นี่ทางตรงเนี้ยถ้าเปิดก็เข้าต่อพันทิพย์ได้เลยไม่ต้องลงไปข้างล่างนะแต่ถ้าใครจะไปบางกะปิก็เดินนี้ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่เปิดนะครับผมรอก่อนนะครับรอกันก่อนเด้อ แล้วก็ลงทางนี้ได้เลยนะครับไปเกตได้เลยถ้าไปเกตก็ไปทางนี้ครับ ซึ่งเกตก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม ซึ่งตรงนู้นก็ทำทางขึ้นลงอยู่นะ เนี่ยครับ ซึ่งเฟสต่อไปที่จะเปิดก็จากตรงหน้าพันทิพย์ไปจนถึงวัดศรีบุญเรืองนะครับ ซึ่งจะเป็นสุดจุด สุดสิ้นสุดของปลายทางสกายวอล์กนั่นเองจ้า เนี่ย ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะ จ๊ะ ซึ่งถ้าใครจะมาทางนี้นะครับก็จะมีป้ายเขียนไว้เรียบร้อยเลยนะ ข้างหน้าไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสำนักงานเขตทำแหละครับเพราะว่าเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวก็เป็นของสำนักงานเขตนั่นเอง นี่เปิดใช้ชั่วคราวนะครับ 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกานะครับ มีการเก็บงานอยู่ยังมีการเก็บงานอยู่นะครับผม ไปต่อโอ้ my god แน่ไปเราไปดูในสวนนู้นนะไปดูทางขึ้นลงหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรไปกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับหน้า Pantip นะครับผม ซึ่งข้างล่างก็ยังมีการก่อสร้างยังไม่คืนผิวเลยนะยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็คงคืนผิวนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับผม ซึ่งใครจะไปไหนก็ลงได้รถเมล์ตรงนี้ได้นะถ้ามาจากรามลงป้ายนี้แล้วก็เดินสกายวอล์กไป เดอะมอลล์ได้เลยไม่ต้องเดินผ่านตลาดนะครับเพราะตลาดคนเยอะเดินสกายวอล์กดีกว่าโล่งๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดลงสกายวอล์กตรงที่ลานสกายวอล์กตรงแยกบางกะปินะครับซึ่งอนาคตตรงนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลด้วยนะครับผมวิ่งข้ามนี้แหละครับจากถนนนวมินทร์ไปถนนอีกฝั่งพ่วงสิรินู่นแล้วก็ไปทะลุลาหน้าถนนรามคำแหงนะครับผม นี่ครับผมทางลงสกายวอล์กตรงนี้นะครับอยู่ตรงไหนล่ะครับ อยู่ตรงหน้าสวนนี่เขาเอาป้ายหน้าสวนนี้ออกแล้วนะเป็นโล่งๆแล้วอยู่ตรงหน้าสวนบางกะปินี่แหละครับ นี่คือทางลงสกายวอล์กจุดนี้นะครับผมอีกจุดหนึ่งนู่นฝั่งนู้นนะครับตรงหน้าเกตบางกะปินะครับเป็นจุดลงอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ไปกันต่อนะจ๊ะ แน่ ซึ่งตรงนี้ก็น่าเป็นจุดที่สิ้นสุดของถนนลาดพร้าวนะฮะ เพราะข้างหน้านู้นจะเป็นถนนเสรีไทยแล้วนะครับและตรงนี้ก็เป็นถนนนวมินทร์ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าแยกบางกะปินะครับ แยกบางกะปิ ซึ่งใครมาจุดนี้ก็มีไหว้นะครับมีพระพรหมสี่หน้านะครับผมอยู่หน้าสวนบางกะปินี่เองครับผม นี่ครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้คือถนนนวมินทร์นะครับผม เนี่ยครับ ลานสกายวอล์กนะครับฝั่งนู้นก็จะมีทางลงอีกทางหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปยาวไปหน้าวัดศรีบุญเรืองนะครับไปที่สุดตรงสะพานลอยหน้าวัดศรีบุญเรืองนะครับตรงที่ตรงนั้นก็ เขาเรียก คลองจันทร์ปะไม่รู้เหมือนกันจะมีสะพานลอยตรงนั้นแล้วก็เข้าวัดศรีบุญเรืองหรือลงไปนิด้าเดินลงไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่ทางลงของ สะพานข้ามแยกบางกะปิด้วยนะครับผม ไปครับ กับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ไปละ เฮ้เดี๋ยวเราจะไปตลาดบางกะปิต่อ ไปไหม นี่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นซอยลาดพร้าว 29 นะ ซึ่งเป็นซอยสุดท้ายก่อนถึงแยกบางกะปินั่นเองนะครับผม ต่อไปก็ ขึ้นสกายวอล์กตรงนี้ได้เลย นี่เขาทำสวยนะนี่เป็นโครงเหล็กเลยนะ แบบนี้เลยนะ ก็ไปทางนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเปิดแล้วล่ะก็เปิดมาถึง Pantip แล้วโอ้จะตก ไปตลาดต่อครับผม ซึ่งผมมาจากหน้าโลตัสนะมาลงตรงนี้ปลายทางนะผม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เนี่ยผม ใครหิวหิวก็กินขนมได้นะ20 บาทเอง ใครอยากรวยก็ซื้อลอตเตอรี่นะ แว่นก็มีนะครับผม ซึ่งเราจะเห็นว่าข้างล่างนะครับเพราะยังมีการก่อสร้างกันอยู่นะถึงว่าเขาเปิดสกายวอล์คข้างบนแล้วนะแต่ข้างล่างยังไม่คืนผิวนะก็เร่งก่อสร้างบางส่วนนะครับยังเก็บรายละเอียดอะไรพวกนี้แหละครับ เดี๋ยวพอเก็บเสร็จเราก็ จะคืนผิวให้ประชาชนได้เดินทางด้วยความสะดวกรวดเร็วนั่นเอง ป่านี่คือตรงนี้ก็เป็นตลาดบางกะปินะเมื่อก่อนจะวุ่นวายตอนนี้ไม่วุ่นวายแล้วนะเขาปรับภูมิทัศน์เพื่อรองรับการพัฒนาของรถไฟฟ้าเนี่ย เพื่อนักท่องเที่ยวมาจะได้ว่าว้าวสะอาด สะอาดครับไม่จกแจกไม่ยกแงกนะครับไม่เปียกไม่หมิ่นไม่คาวอะไรนะครับผม ก็คืนเรียกคืนทางเท้านะครับผม นี่ ซึ่งทาง เทศกิจก็จะมาดูบ่อยๆนะถ้าใครขายลุกที่นี่โดนปรับโดนจับไม่คุ้มนะนี่ ริมนิดๆเนี่ยต้องออกเข้าไปอย่างนี้เลย คืนทางเท้าแล้วก็ในทางคนพิการเดิน ก็จะเห็นอยู่นะครับผม เดินได้แบบนี้เลย เนาะ นนเราจะเห็นคนเดินสกายวอล์กกันอยู่เนาะ ไป อันนี้ผมซื้อประจำนะไอ้ข้าวเหนียวมูนนี่เทศกิจมาดูแล้วเนี่ยแล้วก็มาถ่ายรูป เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปว่ามาตรวจแล้วนะ เนี่ยเขาจะเข้าไปข้างในเลยนะโล่งๆเลย มีของกินเยอะเลย ซึ่งตรงหน้าตลาดบางกะปิน่าจะมีทางลงเนาะ คนจะได้เดินมาตลาดแต่ไม่มีทางลงไปลงฝั่งโน้นนะครับ ฝั่ง ถนนศรีนครินทร์นะฮะ นี่ตลาดบางกะปิเข้าข้างในเลย เนี่ย คนมาเยอะเลยตลาดบางกะปิของผักของสดของแห้งของทำอาหารเยอะเลยครับนี่ร้านนี้เปิดใหม่นะ ร้านไอติมนะเปิดใหม่ตรงตลาด
หากคุณลูกค้าซื้อเมนู 3
ตรงนี้ผลไม้จะเข้าอยู่ข้างในนะ แบบนี้เลยถึงว่าก็ดูดีนะครับดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับผม เราจะซื้ออะไรดีนะทุเรียนเนี่ยหน้าทุเรียนทุเรียนเยอะเลย น่ากินน่ากินน่ากินแต่มันแสงสีเหลืองไงมันก็เลยดูสวยๆหน่อยมะม่วงก็มีนะครับผม นี่ เยอะเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นมะม่วง แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย อนาคตก็จะเปิดฝั่งนู้นนะเดี๋ยวถ้าเปิดเราค่อยพาไปดูอีกนะครับผมตอนนี้เปิดตรงนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นปลายทางนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย